พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 7 เป็นโจทก์ฟ้องนายเอกชัยหงส์กังวานอายุ 36 ปี ในความผิดหมิ่นสถาบันตามมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญา และขายซีดีโดยไม่มีใบอนุญาต นายเอกชัยหงส์กังวานนะคะผู้ต้องหาในคดีขายซีดีสารคดีเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ไทยของสำนักข่าว ABC ประเทศออสเตรเลีย ราคา 20 บาท ซึ่งมีเนื้อหาบางตอนพาดพิงสถาบัน รวมทั้งขายเอกสารวิกิลีกส์ในฉบับแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสนทนาถึงเบื้องหลังของการเกิดรัฐประหารในปี 2549 เบื้องต้นค่ะนายเอกชัยรับสารภาพในชั้นสอบสวนว่าได้กระทำตามข้อกล่าวหาจริง และถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเวลา 8 วัน หลังจากนั้นได้นำเงินสด 500,000 บาทเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวชั่วคราว ทางด้านของนายอานนท์นำพาทนายความในคดีเปิดเผยว่าจากเนื้อหาในแผ่นซีดีตนเห็นว่าเป็นการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ที่สามารถกระทำได้ และไม่มีเนื้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพค่ะ
เนื้อหาของวิกิลีกส์แล้วก็ของ ABC แล้วก็มีการกล่าวถึงสถาบันกษัตริย์แต่ผมมองว่าเป็นการกล่าวถึงในลักษณะที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์มากกว่าฮะแล้วก็สู้ไปตามข้อเท็จจริง
อันนี้คือมองว่ามันสามารถทำได้
ทำได้ฮะเป็นเสรีภาพของปวงชนชาวไทยตามมาตรา 45 ของรัฐธรรมนูญฮะถ้าเราพูดในกรอบเพราะว่า ข้อความของวิกิลีกส์ของสำนักข่าว ABC ก็เป็นข้อความแบบธรรมดาฮะไม่ได้มีคำหยาบคาย ก็เป็นการ วิพากษ์วิจารณ์สถาบันธรรมดา
นอกจากนี้ค่ะทางนายเอกชัยจำเลยในคดีได้ร้องขอต่อศาลให้ออกหมายเรียกนายอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในวิกิลีกส์เกี่ยวกับเนื้อหาในวิกิลีกส์มาเป็นพยานในคดีนี้ด้วยค่ะ